น,นี้นะคะรีเซิร์ฟคืออะไรนะคะรีเซิร์ฟจะเป็นนะคะเขาบอกว่าเป็นกุญแจดอกสําคัญในการยุดนะคะสุขภาพชีวิตที่ยืนยาวให้เรานะคะเขาบอกว่ารีเซิร์ฟเนี่ยจะไม่ใช่แค่ทําให้เรามีอายุยืนยาวมากขึ้นเราอยากมีอายุยืนกันใช่ไหมคะแต่ที่สําคัญกว่าน,นั้นคือเราอยากมีอายุยืนอย่างแข็งแรงนะคะซึ่งกุญแจดอกสําคัญเด่านี้ก็คือเจ้าตัวรีเซิร์ฟนี่เองนะคะ สารสำคัญในรีเซิร์ฟนะคะตัวนางเอกในรีเซิร์ฟก็คือเจ้าตัวเลสโซลาเท่ากับตัวโพลีฟีนอลนะคะสองตัวนี้คืออะไรคะเดี๋ยวเราจะไปดูรายละเอียดกันนะคะเขาบอกว่าในรีเซิร์ฟเนี่ยนะคะหนึ่งซองเล็กๆที่เดี๋ยวเราจะได้ดูได้เห็นแล้วก็ได้ทานกันด้วยนะคะวันนี้นะคะจะประกอบด้วยนะคะ สารสกัดจากนะคะอันนี้เลยนางเอกของเราน้ำองุ่นแล้วก็สารสกัดจากมาเมล็ดองุ่นนะคะเข้มข้นนะคะเชอร์รี่นะคะเชอร์รี่เข้มข้นน้ำทับทิมชาเขียวอะอะไครบิบรี่นะคะบุรเบบรี่แล้วก็ว่านหางจระเข้นะคะอุดมสมบูรณ์ไหมคะ มบูรณ์นะะคะทีนี้ไม่ใช่แค่หลายๆคนจะมองว่าแค่เขาเป็นน้ําผลไม้นะคะทําไมจะต้องมาทานน้ําผลไม้กันในนี้นะคะเดี๋ยวเราจะไปดูกันว่าเขาจะไม่ใช่แค่น้าผลไม้เขาแตกต่างจากน้ําผลไม้อื่นๆอย่างไรบ้างนะคะเขาบอกว่านะคะเรซซาเทลเนี่ยนะคะเป็นสารสกัดที่มาจากส่วนของเปลือกเมล็ดองุ่นนะคะไม่ใช่แค่องุ่นไม่ใช่แค่น้ำองุ่นนะคะแต่ว่าต้องเป็นสารสกัดจากเปลือกเมล็ดองุ่นนะคะซึ่งทําให้อยู่ในรูปของเจลเพราะฉะนั้นดื่มง่ายนะคะ อร่อยไหมแล้วถ้าบอกว่าเป็นอาหารเสริมน่ากินไหมคะน่ากินน่าทานไหมคะนะคะเพื่อเปรียบเ,เทียบกับเป็นเม็ดเมดให้กลืนเข้าไปเนะาะแถมยังต้องดื่มน้ำตามเยอะๆอร่อยก็ไม่อร่อยนะคะและนอกจากนั้นเขาไม่ใช่แค่ทําให้เป็นรูปเจลทําให้ดื่มอร่อยแค่นั้นนะคะเขาบอกว่า เจ้าตัวรีเซิร์ฟของเราเนี่ยสามารถดูดซึมได้ดีกว่าพวกสารสก,กัดที่อยู่ในรูปแคปซูลถึง200เท่านะคะซึ่งปกติเนี่ยถ้าเกิดเรากินรับประทานยาเป็นเม็ดเป็นแคปซูลนะคะกว่าจะเข้าไปกว่าจะดูดซึมก็ใช้วเวลาประมาณครึ่งชั่วโมงนะคะในขณะที่ตัวรีเซิร์ฟของเรานะคะเป็นเจลไปในรูปเจลดูดเข้าไปแป๊บหนึ่งนะคะไม่ถึง5นาทีก็ดูดซึมได้เลยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะเขาสามารถที่จะออกฤทธิ์ได้อย่างรวดเร็วนะคะ และนอกจากนี้โดยรวมแล้วนะคะเขาจะช่วยทําอะไรได้บ้างนะคะสารทั้งหมดเนี่ยนะคะจะทําหน้าที่ร่วมกันในการนะคะต่อต้านอนุมูลอิสระป้องกันมะเร็งนะคะระงับการเจริญเติบโตของพวกเนื้อเยื่อที่ผิดปกติทั้งหลายนะคะลดอาการอักเสบต่างๆนะคนที่เจ็บข้อนะคะก็มีช่วยได้นะคะลดความเสี่ยงต่อการเป็นความดันโลหิตสูงโรคหัวใจล้มเหลวนะคะซึ่งจะสังเกตเห็นว่าพวกนี้จะมาเมื่อเรามีอายุมากขึ้นเมื่อเรามีฐานะดีขึ้นนะคะมีอะไรตามมาคะนะคะ หลังจากได้เงินเป็นแสนเป็นร้านต่อเดือนกันแล้วอะไรตามมาด้วยรู้ไหมเรากินเยอะขึ้นเราไม่ค่อยออกกําลังกายโรคต่างๆตามมาด้วยนะคะถ้าจะเอาเงินที่ได้มาไปรักษาโรคต่างๆก็กระไรอยู่นะคะเพราะฉะนั้นเอามาซื้อรีเซิร์ฟพันกันดีกว่าค่ะนะคะอ่ะน,นะคะทีนี้มาดูนะคะนอกจากนั้นนะคะเขายังมีอุดมไปด้วยพวกแอนโทไซยานินนะคะซึ่งมาจากพวกนะคะบลูเบอร์รี่นะคะพวกอะคไคเบอร์รี่นะคะ พวกเบอร์รี่ทั้งหมดที่เราบอกอยู่เนี่ยนะคะเขาจะเป็นเขาจะได้ชื่อว่าเป็นพวกนะคะซุปเปอร์กรดก็คือเป็นผลไม้ที่อุดมไปด้วยสารต่อต้านอนุมูลอิสระทั้งนั้นเลยนะคะบางยี่ห้อเขาก็จะมีแค่น้ำทับทิมบางยี่ห้อมีแค่อาร์คายบอร์รี่นะคะบางยี่ห้อก็มีแค่เออบลูเบอรี่นะคะแต่ของเราอุดมไปด้วยหลายๆตัวเลยนะคะนอกจากนั้นนะคะเขายัง,งอุดมไปด้วยพวกกรอดอะมิโนจำเป็นที่ช่วยในเรื่องระบบการย่อยอาหาร ะะเพราะฉะนั้นใครที่มีปัญหาเรื่องย่อยอาหารโดยเฉพาะนนคนที่อายุมากขึ้นนะคะเริ่มเข้าเลข4ี่เลข5้าจะเริ่มท้องอืดง่ายขึ้นเพราะระบบการย่อยอาหารจะไม่ค่อยดีนะคะตัวรีเสิร์ชจะทําให้ระบบการย่อยอาหารของเราดีขึ้นนะคะเขาบอกว่านะคะคอนเซปต์ของรีเสิร์ชเนี่ยนะคะเขาจะช่วยทําให้ร่างกายเราเนี่ยอยู่เหมือนสภาวะที่ขาดอาหารนะคะปกติเนี่ยเขาบอกว่าร่างกายถ้าปกติเปรียบเทียบเนะี่ยระหว่างคนที่ผอมกับคนที่อ้วน เขาบอกว่าคนที่ผอมเนี่ยนะคะหรือว่ารับประทานอาหารในขนาดที่จํากัดเนี่ยจะมีอายุอยู่ได้ยืนยาวกว่าคนที่อ้วนๆนะคะเพราะว่าเขามีการเปรียบเทียบนะคะอันนี้เขาไม่เปรียบเทียบกับคนแล้วนะคะเขาทดลองในหนูนะคะเขาจับหนูมาตัวนึงนะคะให้กินอาหารจนอ้วนเลยให้กินแล้วก็นอนกินแล้วก็นอนไม่ต้องทําอะไรมากสบายเชยมันก็อ้วนกลมส่วนหนูอีกตัวหนึ่งเนี่ยก็ให้อยู่ในสภาวะของการจํากัดอาหารได้รับอาหารเป็นมื้อในปริมาณที่ไม่เยอะมากนะคะปรากฏว่านะคะหนูตัวที่ถูกจํากัดอาหารเนี่ยมีสุ ภาภพแข็งแรงกว่านะคะแล้วก็มีอายุยืนยาวกว่าหนูที่อ้วนนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเจ้าตัวรีเสิร์ฟเนี่ยจะทําหน้าที่เข้าไปคลายกันนะคะตัว สารสาคัญที่อยู่ในเมล็ดองุ่นของเราเนี่ยนะคะตัวเลโซลรเท่าเนี่ยจะทําให้ร่างกายเราอยู่เหมือนสภาวะจํากัดอาหารโดยที่เราไม่ต้องจัจํากัดอาหารในปริมาณที่มากเกินไปยังสามารถรับประทานอาหารได้ตามปกตินะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยรีเสิร์ฟเลยทำให้เราสามารถที่จะมีอายุยืนยาวอย่างแข็งแรงได้นะคะอันนี้คือคอนเซ็ปต์ของรีเสิร์ฟเลยนะคะทําให้เรามีอายุยืนยาวแต่แข็งแรงนะคะ นอกจากน,าน,นั้นนนะคะเลซัลเท่ายังช่วยลดโอากาสเสี่ยงต่อการเป็นโรคหัวใจขัดเลือดและก็หัวใจล้มเหลวนะคะซึ่งเป็นอัตราการตายที่เพิ่มขึ้นสําหรับผู้สูงอายุปัจจุบันของเรานะคะ นอกจากนั้นนะคะเขายังช่วยในการลดระดับคอเลสเตอรอลนะคะแล้วก็ควบคุมระดับน้ําตาลในเลือดด้วยนะคะไม่ว่าจะเป็นผู้ป่วยปกติหรือผู้ป่วยเบาหวานนะคะมีการทดลองพบว่าตัวรีเหิร์งเนี่ยสามารถที่จะช่วยนะคะตัวเลซโซราเท่าที่อยู่ในรีเหิร์งเนี่ยนะคะสามารถที่จะช่วยลดปริมาณน้ําตาลในเลือดได้โดยที่เขายังใช้ชีวิตตามปกตินะคะและนอกจากนั้นนะคะยังช่วยลดโอกาสในการ เสี่ยงต่อการเป็นโรคมะเร็งต่างๆนะคะแล้วก็เพิ่อมโอกาสในการต่อต้านพวกเชื้อแบคทีเรียต่างๆในร่างกายเราด้วยนะคะน <c oughs> อกจากนั้นนะคะเราไม่ได้มีแค่น้าสกัดไม่ได้มีแค่สารสกัดจากเปลือกเมล็ดองุ่นขอโทษค่ะเปลือกของผลองุ่นสารสกัดจากมเมล็ดองุ่นน้ำองุ่นเรายังมีตัวน้ําเชอร์รี่เข้มข้นนะคะซึ่งเขาบอกว่าน้ําเชอร์รี่เข้มข้นตัวนี้นะคะสามารถที่จะ อุดมไปด้วยวิตามินซีนะคะที่สูงกว่าส้มถึง3 0ถึงแ0เท่ามีสารมีสารแ,แอนโทไซยานินนะคะอันนี้ก็ช่วยลดระดับน้ำตาลในเลือดเหมือนกันช่วยเสริมกับเจ้าตัวเ,เลสโซราเทลของเรานะคะแล้วก็ช่วยปกป้องอาการอักเสบนะคะพวกคนที่ออกกําลังกายกล้ามเนื้ออักเสบบ่อยๆนะคะหรือว่าคนที่อายุมากขึ้นเนี่ยจะมีการอักเสบบริบเวณข้อได้บ่อยขึ้นนะคะตัวนี้จะช่วยได้นะคะแล้วก็เหมือนเดิมค่ะอุดมไปด้วยสารต่อต้านอนุมูลอิสระนะคะ ต่ะต่อมาแทบไม่ต้องพูดถึงเยอะเลยนะคะสารสก,กัดจากน้ำทับทิมนะคะตัวนี้อุดมไปด้วยสารต่อต้านอนุมูลอิสระที่เป็นปัจจัยสําคัญที่ทําให้เราแก่อย่างรวดเร็วแก่ก่อนวัยนะคะแล,ละนอกจากนั้นนะคะก็ยังทําให้เกิดพวกโรคมะเร็งนะคะแล,ละอนอกจากนี้นะคะคนที่นะคะ อาการเริ่มมีอายุมากขึ้นเริ่มหลงหลงลืมลืมนะคะวันนี้เอ๊ะกำลังจะออกจากบ้านเอ้ายังไม่ได้ปิดนู่ยังไม่ได้ปิด,น,ด,ปด,น,ด,ปดนี่กลับไปใหม่นะคะตัวนะคะสารสกัดจากน้าทับทิมจะช่วยเราได้นะคะแล้วก็จะช่วยปรับระดับฮอร์โมนให้เป็นปกติมากขึ้นนะคะช่วยฟอกเลือดช่วยระดับการไหลเวียนของเลือดนะคะน่าทานนะคะผ่านไป3ตัวน่าจะแจกเพิ่อมอีกซองเนาะ <c oughs> ยังไม่หมดแค่นั้นนะคะเขายังอุดมไปด้วย a อคายเบอรี่นะคะตัวนี้เป็นพืชที่เป็นซูเปอร์ฟรุตอีกแล้วนะคะอุดมไปด้วยนะคะสารต่อต้านอนุมูลอิสระอีกแล้วนะคะแล้วก็ช่วยในเรื่องของป้องกันการเกิดมะเร็งนะคะแล้วก็ตัวนี้สําคัญนะคะช่วยในการลดระดับคอเลสเตอรอลแล้วก็ไตรกลเีเซอไรในร่างกายเราด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นตอนนี้นะคะใครเริ่มสะสมคอเลสเตอรอลตกลีสลายรด์รีบดื่มเยอะๆนะคะจะได้ช่วยขจัดออกไปนะคะนอกจากนั้นค่ะอีกตัวหนึง่งบูเบอรี่เข้มข้นนะคะตัวนี้นอกจากทําให้รถอร่อยขึ้นแล้วเนี่ยนะคะเขาก็ยังทําให้สุขภาพตาของเราดีขึ้นด้วยะคะ่ะคนที่ตากแดดเยอะๆนะคะต้องขับรถแล้วเจอแสงแดด นะคะหรือว่าคนที่ใช้สายตาตอนอยู่หน้าคอมพิวเตอร์เยอะๆเนี่ยตาจะเมือ่อตาจะเมื่อยล้าเร็วนะคะตาจะทําให้เกิดระยะยาวเนี่ยมีโอกาสเป็นต้อกระจกหรือต้อหินได้เยอะขึ้นนะคะถ้าเกิดรับประทานตัวรีเสิร์ฟอย่างต่อเนื่องจะรู้สึกว่าตาเนี่ยจะชุ่มชื้นขึ้นตาไม่แห้งนะคะแล้วก็มองเห็นตอนกลางคืนได้ดีขึ้นนะคะแล้วนอกจากนั้นนะคะ คนที่เป็นพวกระบบเส้นเลือดนะคะเส้นเลือดขอดนะคะภาวะเส้นเลือดติบพวกนี้ก็จะค่อยๆดีขึ้นด้วยนะคะแต่ถ้าเกิดเป็นพวกเส้นเลือดเนี่ยจะต้องรับประทานอย่างต่อเนื่องในระยะเวลายาวพอสมควรนะคะนอกจากนั้นค่ะตัวที่เรารู้กันมานานแล้วว่าดีกับร่างกายนะคะ ก็คือตัวอโลเวราหรือว่าว่านหางจระเข้นั่นเองนะคะตัวนี้จะช่วยในการเรื่องทําให้ช่วยระบบเรื่องการย่อยอาหารนะคะแล้วก็ลำไส้เราสะอาดขึ้นนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยคนที่ชอบทานจุกจิกแล้วก็ไม่ค่อยทานพวกกากอาหารนะคะตัวนี้จะช่วยทําให้ลำไส้เราดีขึ้นด้วยนะคะ ตัวต่อมาค่ะตัวที่สําคัญมากๆอีกตัวหนึ่งนะคะชาเขียวนะคะเราจะเคยได้ยินว่าคนญี่ปุ่นสุขภาพดีสุขภาพแข็งแรงเพราะเขาดื่มชาเขียวกันเยอะมากนะคะเพราะฉะนี้นรือไม่ได้ที่จะเอามาใส่เข้าไปในรีสิร์ชของเรานะคะเพื่อจะช่วยนะคะตัวชาเขียวจะมีทั้งตัวอีพีค l l o ชินนะคะพวกนี้จะช่วยในการต่อต้านนะคะสารพิษแล้วก็ช่วยยับยั้งการจเจริญเติบโตของมะเร็งนะคะนอกจากนั้นนะคะเขายังช่วยลดระดับคอเลสเตอรอลนะคะถ้าเกิดใครสังเกตดีๆจะเห็นว่าคนญี่ปุ่นไม่ค่อยป่วยไม่ค่อยอ้วน ะะถึงแม้เขาจะรับประทานอาหารที่อาหารของเขาเนี่ยบ้านเขาบ่าเราทานนมพร่องมันเนยบ้านเขาทานนมเพิ่มมันเนยแต่เขาก็ยังไม่อ้วนเพราะว่านอกจากเขาเดินเยอะแล้วเขายังรับประทานชาเขียวซึ่งชาเขียวเนี่ยจะช่วยในการลดน้าหนักได้ด้วยนะคะอันต่อมานะคะเขาก็ยังช่วยนะคะตัวคลอโรฟิลเนี่ยก็ยังมีประโยชน์ในการช่วยเรื่องการทํางานของเม็ดเลือดแล้วก็ช่วยขับสารพิษออกจากร่างก,กายเรานะคะทีนี้มาดูว่าฟังแล้วยังต้อง ตอบเองไหมว่าทํำไมต้องดื่มรีเซิร์ฟนะคะไม่ต้องสงสัยกันแล้วนะคะเพราะว่าการทํางานทั้งหมดเนี่ยนะคะเขาช่วยในการทําให้ร่างกายเราแข็งแรงขึ้นนะคะช่วยปกป้องร่างกายจากเราจากอนุมูลอิสระนะคะแล้วก็ยังช่วยทําให้นะคะโรคต่างๆไม่ว่าจะเป็นโรคมะเร็งโรคหัวใจโรคหรคลอดเลือดโรคัความดันสูงนะคะพวกนี้ดีขึ้นหมดเลยนะคะ ทีนี้นะคะเขาบอกว่าแล้วทําไมถึงต้องทำมาเป็นซองทาเป็นเม็ดเหมือนเพื่อนๆคนอื่นเขาทํากันได้ไหมนะคะอย่างที่บอกไปแล้วว่าในการที่ทําให้รีเสิร์ฟเป็นรูปของไบโอเจลเนี่ยจะทําให้ตัวรีเสิร์ฟเนี่ยดูดซึมได้ทันทีที่เราดื่มเข้าไปนะคะไม่เกิน5านาทีเขาสามารถดูดซึมได้เลยในขณะที่ถ้าเราทําเป็นเม็ดเนี่ยนะคะถ้าเกิดเรารับประทานยาดีๆยี่ห้อดีๆเขาก็จะแตกตัวง่ายแล้วก็ดูดซึมดีนะคะแต่นะคะผลิตภัณฑ์เสริมอาหารบางยี่ห้อเข้าไปเป็นเม็ดก็ออกมาเป็นเม็ดนะคะ เสียไปเสียเงินไปกล่องละพันสองพันออกมาก็พันสองพันไม่ได้ประโยชน์อะไรเลยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยรีเซิร์ฟทานเข้าไปซองหนึ่งบรรจัยเลยว่าเขาดูดซึมได้แน่นอนนะคะเพราะว่าเขาอยู่ในรูปของเหลวนะคะทีนี้นะคะ้เขาบอกว่าทานเยอะๆได้ไหมอร่อยอยากทานันละหลายๆซองเลยนะคะจนไม่เป็นไรขอทานก่อนอร่อยดีนะคะสุขภาพดีด้วยนะคะเขาบอกว่าผลิตภาาัณฑ์นี้มีความปลอดภัยแล้วก็ได้รับออยลแล้วเรียบร้อยนะคะเพราะฉะนั้น ไม่ต้องกลัวว่าจะทานเยอะเกินไปแล้วจะมีอันตรายหรือเปล่านะคะก็เหมือนกับเราทานน้าผลไม้ทั่วไปเพียงแต่ว่าเป็นน้ําผลไม้ที่เข้มข้นมากตัวหนึ่งนะคะเหมือนอาหารอีกตัวหนึ่งนะคะแต่ว่าบางคนเนี่ยนะคะอาจจะเกิดถ้าเกิดไวๆกับพวกสารอาหารบางตัวอาจจะเกิดอาการมวนทองเล็กน้อยซึ่งไม่ค่อยได้มีเยอะมากนะคะอาการนี้นะคะบางท่านอาจจะมีการปวดหัวบ้างเพราะว่าตัวนี้จะช่วยทําให้ระดับน้าตาลในร่างกายเราดูดซึมได้ดีขึ้นนะคะมีการเปลี่ยนแปลงของน้าตาลเร็วขึ้นอาจจะมีการปวดหัวแต่ถ้าเกิดทานอย่างต่อ เื่องอาการเหล่านี้ก็จะหายไปนะคะทีนี้นะคะวิธีทานให้ได้ประโยชน์สูงสุดนะคะเน้นว่านะคะควรจะทานอย่างต่อเนื่องนะคะแล้วก็ระยะเวลาในการรับประทานเนี่ยควรจะรับประทานเวลาท้องว่างนะคะเพื่อที่จะให้ร่างกายเราสามารถดูดซึมสารอาหารได้ดีที่สุดนะคะ ช่วงเวลาที่รับประทานเนี่ยเขาบอกว่าถ้าเกิดเราสามารถรับประทานได้ตอนเช้าตอนตื่นนอนมาเนี่ยจะดีมากเพราะว่าการที่เราไปเพิ่มสารต่อต้านอนุมูลอิสระตอนเช้าเนี่ยจะทําให้ร่างกายเราเนี่ยฟื้นฟูแล้วก็ทํางานได้อย่างเต็มที่เราก็จะสดชื่นนะคะกระปี้กระเป๋าและถ้าเป็นไปได้เนี่ยก่อนนอนก็ควรทานเพื่อที่จะให้ช่วงที่เรานอนเนี่ยเป็นช่วงที่ร่างกายเรากําลังฟื้นฟูแล้วก็ซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอนะคะถ้าเรามีสารอาหารเข้าไปช่วยในการซ่อมแซมส่วนต่างๆของร่างกายเนี่ยตอนตื่นมาเราก็จะสดชื่นอีกเช่นกัน ะะระยะเวลานะคะก็รับประทานกันตั้งแต่2อถึงสสัปดาห์ก็จะเริ่มรู้สึกแล้วนะคะส่วนเรื่องความรู้สึกที่ดีขึ้นทั้งตัวเนี่ยจะรู้สึกตั้แต่บางคนท่าไวเนี่ยก็ประมาณ5้ถึงเวันนะคะอย่างต่อเนื่องก็จะเริ่มรู้สึกแล้วนะคะอันนี้ก็เป็นทั้งหมดสําหรับรีเซิร์คราว